เริ่มจากกล่องที่หนึ่งครับ จะเอาเลขตองเหมือนเดิมดีวะ เก้าแปดศูนย์ไม่ช่วยอะไรไม่เคยเหรอเอาคลิปแบบนอกกรอบบ้างดีกว่าวะเลขที่ไม่เคย เก้าเก้าสี่ก็ต้องเปิดแล้วแหละมา สิบอู้ร้อยเอ็ม เย้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาทำคลิป เอ่อ เปิดกล่องจากจันปีกอะครับกล่องสุ่มเงินนะครับ ทั้งหมดสิบสองกล่อง ผมใช้เวลาสี่วันในการลง วันละสามรอบ <coughs> ซึ่งปกติผมจะ ลงเสร็จปุ๊บได้มาเปิดเลยลงเสร็จปุ๊บได้มาเปิดเลยวันหนึ่งก็จะเปิดสามครั้งอะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้เปิดทีเดียวแต่นี้ผมก็เลยมาคิดคอนเทนต์ว่าถ้าเปิดทีเดียวเลยสิบสองกล่องนะ มันจะได้เงินร้อยเอ็มเยอะไหม จะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เก้าแปดแปดเก้าว้าวสี่สี่เจ็ดเก้าแปดศูนย์อ้าวเก้าแปดศูนย์เห็นไหมปึ๊บกล่องแรก เก้าแปดศูนย์ไม่ลอง <laughs> โดนตองหนึ่ง เอ็ม ไปต่อเลยค่ะ เก้าแปดศูนย์ไม่ช่วยอะไร เก้าเก้าเจ็ดอุ้ยนะเก้าเก้าเจ็ดนะเปิดครับ หนึ่ง เอ็ม แม่ มาลุยกันต่อครับ เจ็ดแปดเก้าหูเลขเรียงมาเลยเลขเรียง ชึบหนึ่ง เอ็ม เจ็ดแปดเก้า ไม่ได้ผล แต่ปกติสูตรนี้ผมจะใช้การเปิดทีละกล่องลงปุ๊บแล้วก็เปิดอ่ะ แต่นี่มันเหมือนเปิดรวดเลย สิบ เอ็ม เก้าเก้าสาม แปดห้าเจ็ดห้าห้าห้าจัดไป มาดูกัน ฮึบหนึ่ง เอ็ม จบข่าว ห้าห้าห้า เอาละครับกล่องที่ห้าผ่านไปครับเจ็ดกล่อง เลขตองสรุปไม่ได้ผลครับ ไม่รู้ว่าเอาเลขที่ถูกใจไหนก็เปิดเลยแล้วกันเนาะแปดแปดสอง เลขที่ไม่เคยเหรอเอาคลิปแบบนอกกรอบบ้างดีกว่าวะเลขที่ไม่เคย เก้าเก้าสี่ก็ต้องเปิดแล้วแหละมา สิบอู้ร้อยเอ็ม เย้ ร้อยเอ็มครับ มากล่องที่หกนี่เอง เยี่ยม ร้อยเอ็มครับเลขเก้าเก้าสี่ กล่องที่เจ็ดนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นเอาเลขนี้แหละปั๊บ มาลุ้นกัน หนึ่ง เอ็ม ครับเซเว่นอีเลฟเว่นหนึ่ง เอ็ม สี่หนึ่ง คิดนอกกรอบดีกว่าอุ้ยตองเก้าปึ๊บ เอาละ สองเก้าได้อะไรดีๆไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ลีลาเยอะ หนึ่ง เอ็ม ตองเก้าได้หนึ่ง เอ็ม เอ้ย สองเก้าได้หนึ่ง เอ็ม เวรกรรมจริง อ่าเหลืออีกสี่กล่องสุดท้ายครับ พอคิดลอกกรอบนี่เลขตองมาใหญ่เลย เฮ้ย สรุปแล้วดวงล้วนๆทั้งนั้นแหละครับ ไอ้พวกนี้อุปโลกขึ้นมาเอง ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ
A few moments later.
แปดหกห้าบอกว่าเลขอะไรก็ไม่รู้เอา ห้า เอ็ม เอา เอาสองสามหนึ่งนี่แหละ สอง เอ็ม ไปต่อครับ อยากหกสาม ไม่ยึดติดครับหกสาม ฮึบสอง เอ็ม โอ้โหก็ยังดีครับ มากล่องสุดท้ายขอร้อย เอ็ม อีกทีเถอะ กล่องที่สิบสองครับ เก้าเก้าเออเลขเบิ้ล เก้าเก้านำโชคไหม ห้าสิบ เอ็ม ครับ เย้หมดแล้วครับสิบสองกล่อง สรุปผลนะครับ เปิดสิบสองกล่องนะครับกล่องแรกได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่สองได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่สามได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่สี่ได้เงินสิบ เอ็ม ครับ กล่องที่ห้าได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่หกได้เงินร้อย เอ็ม ครับ กล่องที่เจ็ดได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่แปดได้เงินหนึ่ง เอ็ม กล่องที่เก้าได้เงินห้า เอ็ม ครับ กล่องที่สิบได้เงินสอง เอ็ม กล่องที่สิบเอ็ด ได้เงินสอง เอ็ม กล่องที่สิบสองได้เงินห้าสิบ เอ็ม ครับ ว้าว ก็ยังดีครับเนาะ เสร็จเสร็จแล้วก็ได้ประมาณเกือบสองร้อยเนาะ นะบวกเลยก็ได้เนี่ย บวกเลยได้ร้อย ร้อยสิบ เป็นร้อยหกสิบ ร้อยหกสองร้อยหกสี่ ร้อยหกเก้า ร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดเอ็ดร้อยเจ็ดสอง ร้อยเจ็ดสามร้อยเจ็ดสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม ครับ สิบสองกล่องได้เงินมาร้อยเจ็ดสิบห้า เอ็ม เย้ โอเค งั้นวันนี้ก็ต้องจบ stream แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อ้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Mask Cabal ด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ช่วยกดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปนะ ขอบคุณครับ